สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูเมื่อในอดีตที่นี่ก็คือว่านี่คือโรงทำเหมืองแร่ดีบุกในสมัยเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วที่บ้านกระโสมจังหวัดพังงา เมื่อได้เข้ามาเห็นรู้เลยว่าที่นี่เก่าแก่มากๆ สถานที่แห่งนี้ก็เสมือนโรงงานทำเหมืองแร่ดีบุกจังหวัดพังงาในยุคแรกเริ่มเลยก็ว่าได้ ซึ่งทุกคนรู้หรือไม่ครับว่าแร่ดีบุกที่เขาได้ขุดมาเขาจะนำมาเก็บหลอมรวมที่นี่เพื่อผ่านกระบวนขั้นตอนต่างๆ ซึ่งปัจจุบันโรงทำแร่ดีบุกจังหวัดพังงาในยุคแรกเริ่มสถานที่แห่งนี้ ก็ได้กลายเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลไปแล้ว เนื่องจากว่ามีการซื้อขายที่ดินและครอบครองเป็นส่วนของตัวเอง แต่ก็ยังโชคดีมากที่ยังเหลือเค้าโครงอนุสรณ์สถานที่ที่ใช้ในการทำเหมืองแร่ดีบุกจังหวัดพังงาในยุคแรกเริ่มให้เราได้เห็นอยู่ จึงทำให้รู้ว่าเมื่อในยุคบุกเบิกสมัยก่อนเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว คนจังหวัดพังงายึดอาชีพแร่ดีบุกกันอย่างแพร่หลาย และปัจจุบันนี้แร่ดีบุกก็ได้หมดลงไปแล้ว เนื่องจากว่ามีมีการขุดแร่ดีบุกไปขายจนหมดสิ้นแผ่นดิน และอาชีพขุดแร่ดีบุกก็ได้จบลงไป จึงทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นแค่ตำนาน ว่าครั้งหนึ่งจังหวัดพังงาเคยทำเหมืองแร่ดีบุกมาก่อน และสถานที่แห่งนี้ก็กลายเป็นสถานที่ในยุคแรกเริ่ม และก็ได้กลายเป็นตำนานเป็นที่เล่าขานของชาวบ้านในพื้นที่ จากอดีตจนถึงปัจจุบันและจะถึงคนรุ่นหลังและรุ่นต่อๆอีกสืบไป